ไฮโซแชมป์เลื่อนนัดคดีรัศมีแข ทนายย้ำครั้งหน้าไม่มาออกหมายจับ อัปเดตความคืบหน้าคดีของนักแสดงอารมณ์ดีรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น และหนุ่มไฮโซแชมป์จิรัฏฐ์เพชรนันทวงศ์ที่เกิดเรื่องเข้าใจผิดกันจนกระทั่งเกิดการทำร้ายร่างกายกันและเป็นคดีความขึ้นมา ล่าสุดทางด้านของนายไพศิษฐ์ชาครานนท์หรือทนายเจน ทนายความของรัศมีแข ได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมา ทางฝั่งของไฮโซแชมป์จิรัฏฐ์ได้ขอเลื่อนนัดออกไปอีกครั้ง โดยให้เหตุผลว่ายังมีอาการบาดเจ็บจากการประสบอุบัติเหตุขับรถชนราวสะพานที่สมุยเมื่อเร็วๆนี้ โดยจะเลื่อนนัดออกไปเป็นวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 เป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งถ้าวันนั้นไม่มาก็จะออกหมายจับ ส่วนเรื่องที่ทางคู่กรณีเตรียมฟ้องกลับในข้อหาหมิ่นประมาทนั้น ทนายเจนได้กล่าวต่อว่าเป็นคดีที่สามารถยอมความกันได้ แต่สำหรับคดีทำร้ายร่างกายเป็นคดีอาญา อัยการต้องดำเนินการไปตามขั้นตอน